สบายดีสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องคำฮู้ตัวดำคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ อ่าสิพาทุกคนมาเลี้ยงควายเด้อทุกคนเด้อเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันพักแน่เนาะ เป็นวันเสาร์ เราก็สิได้มาเลี้ยงควายเนาะทุกคนเนาะ ไปเลี้ยงควายผู้เดียวเนาะ นี่ควายเราเนาะ ก็สิมาเลี้ยงควายเลาะเลี้ยงควายแถวดงแถวป่าเลยเนาะ ว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เนาะทุกคน ฝนตกแล้วมื้อเช้านี้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ตอนเที่ยงนี้เนาะ ฝนสิตกห่ำก็บ่ฮู้แหล้วจักหน่อยเนาะ เบิ่งใส่เบิ่งเนาะบรรยากาศรอบๆเนาะ เลาะไปเลี้ยงไป กินยุงกินหญ้าแถวป่าแถวดงเลยเนาะ ใบไม้ไผ่ไม้หญ้ายุงเครือแถวนั้นล่ะ เพราะว่ายามนี้เป็นช่วงที่เลี้ยงเนาะ ถ้าเราเกี่ยวข้าวแล้วเราก็สิได้ปล่อยเนาะ ปล่อยตอนแลงนี่ก็ไปหา นี่ควายเถิกเนาะ เถิกน้อย ได้ปีนี้แหละทุกคน อืมอันนี้ก็เป็นสวนมันเนาะ นี่ควายกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควายก็บ่หลายนะทุกคนเนาะ ควายสี่ห้าโตวเลาะเลี้ยงควายแถวดงเนาะ วันพักวันผ่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงควายเลาะไร่นาเนาะ อันนี้ก็ไร่นาเรานั่นก็เป็นเรือนเนาะ เรือนแนวนะเลี้ยงควายเลาะแถวทุ่งแถวท่า บรรยากาศมันนี่ก็ครึ้มทุกคน คือฝนสิตกเนาะ แต่ก็ตกรินอยู่ตอนมื้อเช้าเนาะ นี่ข้าวก็ออกแล้ว แต่ฝนยังตกห่ำอยู่ เลี้ยงควายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายต่อ เฮ้ย บรรยากาศตอนเช้า นี่ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่บรรยากาศเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ นี่ก็ควายเฮาเนาะ อยู่ในพุ่นนำ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกเนาะ เลี้ยงควายแถวดงแถวป่า แคมหัวไร่ปลายนาเนาะ เอามันกินเรื่อยๆสวยๆแล้วก็จึงไปผูกเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ อ้าวฝนตกแล้วทุกคนมีวังส้นแล้วบาดนี้ ฝนตกห้ำแล้วฝนตกห้ำแล้ว บ่ทันฮอดสวายซ้ำเนาะทุกคน เฝ้ากินนี่เนาะ มืดกำลังมาว่ะตกแล้ว หาวังส้นบ่มีแล้วบัดนี้ ไปถือไปยางมาซ้ำเนาะทุกคนเนาะ โทรศัพท์เปียกแท้บัดนี้ ว้าว โอเคทุกคนเนาะฝนตกแล้วหาบังชนก่อน